เจ้าเอ๋ยเจ้าเชื้อ ชวนลม เชิญพระชมเรื่อง ลอ อยากเอ๋ยจอนาลี ลงทาง เมืองสายขวางของราพี่เลี้ยง นายควัน เชิญสุพรรณ นาภูติด
สุพรรณภูสิทธิ์
นายแก้วติด ตามจิต ราชา
เดินมาหน้าขวานะ ตรงที่ 3 อะ อยู่ข้างหน้าเสาไฟ คนจะมีลิงอยู่
พ่อเจ้านาหัว พระจอม อระองค์
หัวเอ่ยพระจอม
แอบฟังทรงโสดทรงสะกล่าว เชิดชวี แพ้วธุลี วรกาย
วรกา
ของผิวชายต่างอินเทียบเมื่อ
น้ำประเซ็น เย็นเฉียบ เงียบสวง
เจิดสวรรค์เอ่ยเจิดควัน เมืองแมน
เจิดสวรรค์เอ่ยเจิดควันเมืองแมน
โชคโศกแสนโศกแสนเขียวสยอง
หมอนทอง ราชอนาถรองมนองแท้
ไหลล่าง ความว่างควาง และอ้างว้าง หิว หวน กันสวน แสน คำหนึ่ง ความ ยามยาก จากเมืองแมน ตกมาอยู่ ดาวแดน อรัญญวา โอ้พระเพื่อนแห่งเอ๋ย เผื่อบอกเคยตกยาก แสนระกำลำบาก เหนื่อยย กหนักหนา พลัดทางบุรินทร์ถิ่นฐานพลัดทางสริงคารบุญญา พลัดทางสนม ทางข้า ทางเสนา ไพรนาย พลัดทางพระแม่ พระเมีย หมายเสียเอกากายพลัด ทางเผ่า ทางพง ของจัตุรงค์ก็แล้ว หาย ฤทธิ์เสน่ห์สาวเหนียว ฤทธิ์เสน่ห์สาวร่าง จนคลุมจน คลาง สะวิ่ง สะวาย แทบจะตายเสียแล้วละเนอ ในเชิ ดงแดนอายเพื่อนเอ๋ย แสนกันดาร